สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ Erling Haaland ร่าง Sunshine Ballers ผมเล่นเป็นเม็ดส้ม เลเวล ยี่สิบสอง ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพครับ แต้มสกิลที่ผมอัพ ผมอัพเป็นสภาพร่างกาย สาม point การยิง หนึ่ง point แล้วก็กองหน้าตัวเป้า หนึ่ง point นะครับ แนะนำแต้มสกิลนะครับ อันดับแรกที่ผมแนะนำเลยคือสภาพร่างกายครับ รองลงมาก็คือการยิงนะครับ การส่งบอลห้ามอัพนะครับ อัพที่ผมแนะนำไปนะครับ คือสภาพร่างกายมาอันดับแรก รองลงมาก็คือการยิงครับ พลังงาน สี่ ดาว ท่าสกิล สี่ ดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ เอส ที ไปดูค่าพลังที่บูสต์ให้ครับ ค่าพลังที่บูสต์ให้การควบคุมบอล บวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ สมดุล บวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก การทำประตู บวก ห้า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า การยิงลูกไกล บวก ห้า เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า พลังยิง บวก ห้า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม การคุมตำแหน่ง บวก สิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม การส่งลูกใกล้ บวก สิบ เป็น หนึ่งร้อยห้า การมอง บวก สิบ เป็น หนึ่งร้อย ความแข็งแรง บวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติลูกโหม่งทรงพลัง work rate อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับปานกลาง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซน น้ำหนัก เก้าสิบสี่ กิโล เท้าที่ถนัด ซ้าย ห้า ขวา สี่ สัญชาติโนเวย์ ไปดูราคากันครับ ถ้าราคา Erling Braut Haaland เม็ดส้มล่าง Sunshine Baller อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านครับ ถ้าจะซื้อเม็ดแดงก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ทั้ง Head to Head และโหมด Manager ครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Erling Haaland ร่าง Sunshine Baller ความเร็ว ผมให้ เก้า ครับ ความเร็วก็ถือว่าดีเลยนะ ก็ถือว่าเป็นคนตัวใหญ่ที่วิ่งได้ค่อนข้างไวเลยนะ ทั้งสปีดต้นและสปีดปลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งได้ค่อนข้างไวเลย ยิงไกล ผมให้ เก้า ครับ ยิงไกลก็ถือว่ายิงไกลได้ดีนะครับ หรือลูกยิง power shot ก็คือดีเลยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ยิงปั่นโค้ง ผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ ยิงปั่นโค้งก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยนะ ถือว่ายิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยนะครับ วอลเล่ หรือลูกยิงจังหวะเดียว ผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ ยิงลูกวอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียวได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงวอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียวได้ดีมากๆเลยนะครับ ลูกโหม่ง ผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ ลูกโหม่งก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นตัวที่โหม่งได้ดีมากๆเลยนะ เทคตัวโหม่งได้ดีมากๆเลย ลูกโหม่งก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ หาช่อง ผมให้ เก้า ครับ หาช่องก็ถือว่าหาช่องได้ค่อนข้างดีนะครับ ยืนตำแหน่งดี แล้วก็หาช่องหาตำแหน่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ถือว่าหาช่องได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Erling Haaland ร่าง Sunshine Baller นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Erling Haaland ร่าง Sunshine Baller นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager ตัวนี้จะเด่นที่ Head to Head มากกว่าโหมด Manager นะครับ โหมด Manager ก็เล่นได้กลางๆนะครับ ไม่ได้เด่นมาก แต่โหมด Head to Head ก็ถือว่าเด่นเลยนะครับ ก็ถือว่าเล่นในโหมด Head to Head ได้ดีมากๆเลยนะ โหมด Manager ก็เล่นได้กลางๆครับ ไม่ถือว่าแย่ครับ ก็ถือว่ากลางๆครับ โหมด Manager แต่ตัวนี้จะเด่นที่ Head to Head มากกว่านะครับ ราคา ก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคาไม่แรงมากเลยนะครับ เม็ดแดงก็อยู่ที่ แปดสิบ กว่าๆนะ ไม่ถึง เก้าสิบ เม็ดส้มก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกๆนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคาไม่แรงมากนะ ค่อนข้างถูกเลยนะสำหรับตัวผม ก็ถือว่าราคาค่อนข้างถูกเลยนะสำหรับกองหน้านะครับ ถ้าจะถามจุดเด่นของตัวนี้ ผมให้ สาม อย่างนะ คือ ยิงปั่นโค้ง แล้วก็ร่างกายนะครับ ร่างกายแล้วก็ ลูกโหม่งนะ สามอย่างนี้คือเด่นมาก มากๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆ แล้วก็ร่างกายแข็งแกร่งมากๆ ไม่ล้มง่ายๆ แล้วก็ลูกโหม่งก็คือทีเด็ดของเขานะ โหม่งได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าจะถามจุดเสียก็มีสองอย่างนะที่ผมเห็นเลยนะ ก็คือพลังงานนะ ก็ ถ้าเล่นท่าด้วยก็อยู่ได้ประมาณ ไม่ถึงหกสิบครับ แต่ถ้าเล่น อ่า แต่ถ้าเล่นท่าก็ อยู่ประมาณหกสิบนะ แต่ แต่ถ้าไม่เล่นท่าก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ แต่ตัวนี้จะมี สกิลแต้มนะครับ เป็นสภาพร่างกายนะ จะอึดขึ้นนะ ถ้า ถ้าอัพสภาพร่างกายก็จะอึดขึ้นอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่านาทีนะ เกือบท้ายเกมเลย ก็ถือว่า ดีเลยนะ กับ แต้มสกิลสภาพร่างกายนะ ที่มีในตำแหน่งกองหน้า ตัวนี้นะครับ ก็ อย่างที่สองก็คือความคล่องแคล่วนะครับ ความคล่องแคล่วตัวนี้ก็ไม่ค่อยคล่องมากเลยครับ ออกทื่อๆเลย ตัวนี้จะ แข็งเร็วนะ แข็งเร็ว แล้วก็ มีลูกตื้ออยู่ อยู่นะครับ มุดๆได้นะครับ ก็เป็นสองอย่างนะครับ พลังงานแล้วก็ความว่อง ความคล่องแคล่วนะ ที่เป็นจุดเสียของตัวนี้ แต่ที่เหลือก็ดีหมดเลยนะ การยิงก็คมนะครับ ลูกโหม่งก็ดีหาช่องหาตำแหน่งก็ได้ก็ดีนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ สำหรับหน้าเป้า ราคาก็ สำหรับผมค่อนข้างถูกนะ เม็ดส้มก็ร้อย ห้าสิบบวกๆเอง ไม่แพงมากนะครับ เม็ดแดงก็อยู่ที่ไม่เกินเก้าสิบ ก็ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้างถูกเลยนะสำหรับกองหน้า Overall เก้าสิบแปด นะครับ ก็เป็น Erling Braut Haaland ที่ ราคาถูกที่สุดนะ แล้วก็เล่นในปัจจุบันได้นะครับ ก็เล่นในปัจจุบันได้อยู่นะครับ ร่างนี้ถึงจะเป็นร่างเก่าแล้วนะ ก็เล่นได้อยู่นะครับ เล่นในแพทปัจจุบันได้เลย ถ้า ถ้าคุณเล่นเน้นแบบ head to head ก็ผมแนะนำตัวนี้นะ เป็นกองหน้าที่ราคาไม่แรงมาก แล้วก็ใช้งานได้ในแพทปัจจุบันนะครับ ก็ ราคาค่อนข้างดี ค่อนข้างถูกเลย แล้วก็ ยิงอะไรค่อนข้างคมเลยนะ ลูกโหม่งก็ดีหาช่องดีก็ก็มีความเร็วด้วยนะ ก็เป็นตัวที่เก่งเลยนะ เก่งแล้วก็ถูกนะสำหรับตัวผม ถ้าจะหากองหน้าดีๆสักตัวหนึ่ง ผมแนะนำ Erling Haaland ร่าง Sunshine Ballers นะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะ เล่นในแผนปัจจุบันได้ แล้วก็ยิงคม แล้วก็เร็ว แล้วก็แข็งแกร่งมากเลยนะ แล้วก็ลูกโหม่งก็คือทีเด็ดของตัวนี้นะ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ